หมอธีระเล่าเรื่องหลอนสึนามิ เจอกับตัวเองตามถึงในฝัน หน่วยทหารกู้ซากสึนามิ เจอกลุ่มคนเดินริมหาดทุกเย็น หมอธีระเปิดประสบการณ์ตรงค่ะเรื่องหลอนตอนสึนามิ เจอเองกับตัวเลยค่ะวิ่งเตลิดพร้อมลูกชาย เผยหน่วยทหารลงพื้นที่กู้ซาก ถึงขั้นต้องขอยานอนหลับเยอะๆ เพราะเจอกันทุกเย็นค่ะ กว่า 20 ปีแล้วค่ะหลังคลื่นสึนามิซัดถล่มชายฝั่ง ผู้คนยังเล่าขานถึงวิญญาณที่ติดค้างอยู่กับความตายกระทันหัน เรื่องเล่าลึกลับตั้งแต่เงาดำริมชายหาด ไปจนถึงเสียงร้องขอความช่วยเหลือกลางดึก ทำให้พื้นที่ประสบภัยกลายเป็นหนึ่งในเมืองผีเงียบ ที่น่าขนหัวลุกที่สุดของไทย โดยเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์ เหมจุฑา โพสต์เล่าประสบการณ์หลอนค่ะลงใน Facebook โดยระบุว่าชีวิตหมอกับประสบการณ์วิญญาณ คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะมาบอกเล่า 90 เกี่ยวกับประสบการณ์วิญญาณหรือไม่ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องที่ต้องมาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์กันต่างๆนานา แต่คงไม่แปลก ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องแรกที่จะเล่า ความจริงมีมากมายหลายเรื่อง น่าจะเป็นประสบการณ์ของหลายๆคน จนถึงกลายเป็นประสบการณ์หมู่ นั่นก็คือเรื่องเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในวันที่ 28 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2547 ในช่วงแรกถ้าเรายังจำกันได้ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใด ภาคใด ทั้งหมอและเจ้าหน้าที่กู้ภัย และสาธารณสุขต่างช่วยกันอย่างพร้อมเพรียง ในการค้นหาผู้ที่รอดชีวิต และในการบริบาลรักษาช่วยชีวิต ผู้ที่ประสบเคราะห์กรรม และในเวลาเดียวกัน ก็มีการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย ให้ไปอยู่ในทำเลใหม่ที่ปลอดภัยกว่า และมีการสร้างที่พักพิงให้หลายตำแหน่ง ปัญหาความยุ่งยากที่ตามมาก็คือ ผู้ประสบภัยไม่แต่เพียงมีผลกระทบทางจิตใจ ความเครียด วิตกกังวล หดหู่ถึงกับไม่อยากมีชีวิตอยู่ ยังถูกรุมเร้าด้วยโรคประจำตัวที่มีอยู่แล้ว และเคยได้รับการรักษาต่อเนื่องอยู่แล้ว ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคทางสมอง ทางอายุรกรรม หัวใจ เบาหวาน ความดัน ความดันไตตับ และโรคเรื้อรังต่างๆทางข้อและกระดูกเป็นต้น โดยต้องขาดตอนการได้รับการรักษา และหลายคนได้พูดเสียงเดียวกันว่า หมอไปกับน้ำแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์ถึงเป็นเดือน ถึงแม้ว่าจะมีหน่วยงานทั้งในประเทศและนานาชาติ อาสาเข้ามาช่วยเหลือ โดยเข้ามาอนุเคราะห์แจกจ่ายยาให้ผู้ประสบภัย แต่ปัญหาใหญ่ที่อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงเพิ่มขึ้นไปอีก ก็คือยาชนิดเดียวกัน หรือประเภทเดียวกัน ชื่อต่างกัน ภาษาต่างกัน ได้ถูกแนะนำให้ทาน ดังนั้นหมายความว่ายาชนิดนั้นๆ ที่ควรใช้วันละ 1 เม็ด กลับกลายเป็นได้วันละ 3-4 เม็ด กลายเป็นยาซ้ำซ้อนเข้าไปอีก คณะเล็กๆของเราได้นำโดยภรรยาของหมอและเภสัชกรที่สนิทชิดเชื้อกัน จึงได้รวมกลุ่มประมาณ 60-70 คน โดยลงไปเยี่ยมที่หมู่บ้านพักพิงเหล่านี้ ทั้งนี้โดยเป็นการเยี่ยมในแต่ละบ้าน และทำบันทึกประจำตัว และครอบครัวถึงโรคประจำตัวที่มีอยู่ ยาที่เคยใช้ถ้าจำได้ และโรคที่เกิดขึ้นใหม่ หลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิ รวมทั้งรวบรวมยาทั้งหมดที่ได้รับในแต่ละบ้าน แยกแยะประเภท และจัดคำแนะนำใหม่ และถ่ายรูปชื่อยาที่เป็นภาษาต่างประเทศ ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ จะเป็นภาษายุโรป และภาษาญี่ปุ่น อิสราเอล เป็นต้น และส่งไปแปลให้ทราบชื่อและประเภทของยา ในกลุ่มนี้มีหมอและพี่หมออีกท่านหนึ่งที่ร่วมคณะไปด้วย โดยในแต่ละบ้านที่มีการเข้าเยี่ยม ถ้าพบมีปัญหา ก็จะโทรศัพท์มาเรียกเราให้เข้าไปตรวจร่างกาย ซักประวัติและทำบันทึกในกระดาษใส่ซองพลาสติก ทั้งนี้เพื่อจะได้นำไปแสดงให้น้องหมอและพยาบาลที่โรงพยาบาลในพื้นที่ที่มีการเข้ามาเยี่ยม หรือพาไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล จะได้ทราบอาการเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องมือที่จำเป็นต่อไป การเยี่ยมบ้านในพื้นที่ยังได้มีการทบทวนทุก2เดือนเพื่อจะได้ทราบว่าปัญหาที่ได้นำส่งโรงพยาบาลในพื้นที่ว่าได้รับการแก้ไขแล้วสำเร็จหรือไม่ หรือจำเป็นต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลใหญ่ต่อไปค่ะ ที่เล่ามายืดยาวเป็นการปูพื้นเรื่องว่าในระหว่างที่ทำงานนั้นพบอะไรบ้าง เมื่อคณะของเราเดินทางไปถึงที่เขาหลัก โดยมีที่พักเป็นโรงแรมที่อยู่ที่นั่น ที่หน้าโรงแรมจะมีหน่วยทหารที่น้องๆคอยช่วยรื้อถอนขนย้ายซากปรักหักพัง โดยที่เรายังไม่ทันเข้าในที่พัก น้องทหารก็เข้ามาหาแล้วถามว่าพี่ๆเป็นหมอใช่ไหม พวกผมขอยานอนหลับเยอะๆได้ไหม แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเวลาโพล้เพล้ก็จะเห็นกลุ่มคนเนี่ยเดินกันมาเป็นกลุ่ม ส่งเสียงที่จับใจความไม่ได้ แต่ไม่ใช่ภาษาไทย หรือไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยซ้ำ แล้วก็เดินไปมาทุกเย็น และได้ยินเสียงตอนกลางคืน พวกเราได้ฟังก็ดูเหมือนจะตรงกับที่ทราบมาก่อนหน้านี้ว่ามีอะไรแบบนี้ ดังนั้นน้องเภสัชกรจึงสมัครใจอยู่ห้องเดียวกัน ห้องละ 4-5 คน และแต่ละคนต่างก็เตรียมบทสวดคาถาตามศาสนาต่างๆครบถ้วน ซึ่งเมื่อเข้าที่พักไปแล้ว และกำลังจะเตรียมลงพื้นที่ ยังได้พบกับน้องทหารที่เป็นผู้บังคับการ ได้บอกปัญหาของทหารที่ทำงานอยู่ขณะนี้ ว่าอกสั่นขวัญแขวน และอย่างไรก็คงต้องใช้ยาที่ช่วยให้ผ่อนคลาย หรือยานอนหลับนั่นเอง จะเป็นวันแรกหรือวันที่2ที่พวกเราลงพื้นที่ หมอก็ไม่แน่ใจนัก ตกตอนเย็นประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆ หมอก็เลยชวนลูกชาย ขณะนั้นน่าจะอายุประมาณ 13 ปี ไปตีเทนนิสที่สนามที่อยู่ข้างๆที่พัก จำได้ว่าตีไปประมาณ 3 เกม ไฟที่อยู่ริมสนามดับไป1ดวง เหลือ 3 ดวง ก็มองหน้ากัน ในใจคงไม่ต้องบอกนะครับ ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่ก็เล่นต่อ เล่นไปได้สักพัก ไฟก็ดับไปอีก1ดวง ถึงตอนนี้เลยพยักหน้ากัน และรีบไปเก็บไม้ใส่ถุง เก็บลูกเทนนิสเรียบร้อย กำลังจะเดินออก เราทั้งคู่ได้ยินเสียงฝีเท้าตึกๆขึ้นบันไดมา โดยที่สนามเทนนิสจะมีความสูงอยู่ประมาณชั้น2 เสียงฝีเท้าวิ่งผ่านประตูเข้าสนามเทนนิส ซึ่งครึ่งทางด้านล่างทึบน่าจะมีความสูงอยู่ประมาณ1เมตร แล้วก็เห็นศีรษะของเด็กนั้นโผล่มาให้เห็นเล็กน้อย และเสียงฝีเท้าก็วิ่งลงบันไดอีกทางไปชั้นล่าง หมอและลูกตอนนี้น่าจะอยู่ในสภาวะขนลุกขนชัน แต่ก็เดินไปที่ประตูและเปิดประตูมองไปทางซ้าย ก็คือบันไดที่ขึ้นมาจะเข้าสนามเทนนิส มองไปทางขวาก็คือบันไดที่จะลงไปชั้นล่าง และที่ได้ยินเสียงฝีเท้าลงไป หมอเลยถามลูกว่าจะลงไปดูเขาไหม ตามที่ได้ยินเสียงฝีเท้า ลูกหมอเลยตอบเสียงเบาๆว่า พ่อข้างล่างมันมืดตึ๊ดตือ และเราก็เห็นลางๆ มีของวางระเกะระกะ ลูกบอกว่าพ่อไปเหอะ และแล้วพ่อกับลูกก็วิ่งแข่งกันกลับไปอย่างรวดเร็ว ไปที่ล็อบบี้ของที่พัก ได้เจอเจ้าหน้าที่ เลยถามว่าที่ตรงนั้นเอาไว้ทำอะไร ได้รับคำตอบเป็นที่สำหรับเก็บของที่ได้รับความเสียหายจากคลื่นยักษ์ เลยเอามาเก็บไว้รวมกันที่ชั้นใต้ถุน เราก็เลยถามต่อไปว่ามีอะไรหรือเห็นอะไรอย่างนี้ไหม น้องเขาก็อ้อมแอมว่าไม่มีอะไรนะครับ จะยังไงก็ตาม เราสองคนก็เลยวิ่งกลับห้องโดยด่วน และแน่นอนเปิดไฟสว่างจ้าตลอดทั้งคืน หลังจากที่เราทำงานเสร็จในพื้นที่ครั้งนี้ กลับมาบ้านที่กรุงเทพได้ประมาณ1สัปดาห์ หมอฝัน ในฝันนั้นเห็นสตรี น่าจะเลยวัยกลางคน ไม่ใช่คนไทย เดินอยู่บนสนามหญ้า และข้างๆ มีเด็กผู้ชายขี่จักรยานเล่นอยู่ด้วย คุณน้าท่านนั้นเดินเข้ามาหาหมอ และยื่นมือส่งตุ๊กตาเล็กๆให้ ซึ่งหมอรับมาและก็ตกใจตื่น ทั้งนี้ในช่วงเวลานั้นคงเหมือนกับคนไทยทุกคนที่ได้ทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้ผู้ประสบเคราะห์กรรมเหล่านี้ไปสู่สุคติ และน่าจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าชีวิตนั้นไม่แน่นอน และเมื่อจากไปแล้วยังคงวนเวียนอยู่ การทำบุญทำกุศลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น โดยไม่ต้องคิดว่าจะต้องได้รับอะไรตอบแทน เป็นสิ่งประเสริฐที่สุดในชีวิต และไม่น่าจะสายเกินไปที่มนุษย์ทุกคนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยความรักความเข้าใจ และไม่ประหัตประหารกัน ความจริงยังมีอีกมากมายหลายเรื่องในชีวิตของหมอ และเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์คล้ายคลึงกัน ถ้าไม่เบื่อจะได้นำมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ